สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardian นะครับ ตอนนี้ map Anime Guardian ได้มีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผม เป็นอัปเดตที่ 8 เนาะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Overlord เป็นหลักเนาะ ก็มีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่าเนาะ มีตัวละครใหม่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันจะมีให้ดูในตู้หรือเปล่า แบบว่าเช็คในตู้อะไรเงี้ย มันยังไม่มีให้เช็คนะว่าในตู้มีตัวอะไรบ้าง แล้วก็ตู้อีเวนต์เปลี่ยนแล้วนะ DO ไปแล้วนะ ใครที่ไม่มี DO นี่เปลี่ยนไปละ ตอนนี้ก็เป็นพวกอาเบโด อันนี้อะไรเนี่ยดีมี่เหรอเชนเทียอะไรเงี้ย อาจจะพูดชื่อผิดหน่อยนะ เพราะจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้ อ่ะ เราเห็นหลักๆละ 3 ตัว แล้วก็น่าจะมีตัวรับเป็นท่านไอหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาลองสุ่มดู อันนี้แค่เดาเล่นๆเฉยๆเนาะ เพราะว่ายังไม่เห็นเหมือนกันว่ามีตัวอะไรมาบ้าง แล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วย อ่ะ มาเติมโค้ดกันก่อนเลย เติมโค้ดก่อนก่อนที่จะไปดูว่ามีอะไรมาเพิ่มเนาะ เติมโค้ดก่อน มีทั้งหมด 4 โค้ดนะ นี่โค้ดแรก Overlord โอ้ หินนี้เอาไว้สุ่มแน่เลยแทนฟันเฟืองรอบก่อนแน่ ต่อไปโค้ดที่ 2 นะครับ อุ้ย ดัง อาหารหรือเปล่า แล้วก็โค้ดนี้ต้องรีบใส่นะ เพราะว่ามันเหลืออีก 19 ชั่วโมงนะ นับจากตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 น่าจะหมดประมาณ 10 โมงเช้าพรุ่งนี้ อุ้ยได้ reroll 50 เลยนะ แจมอยู่นะ แจมอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ 4 โค้ด แล้วก็มีโค้ดเก่าด้วย อันนี้ลืมใส่ ขอแอบมาเติมก่อนแล้วกัน อ๋อ หมดอายุละ เสียใจจัง น่าจะรีบเติม เอายังได้อยู่อันเก่าเนี่ยโค้ดเก่านี่โค้ดเก่านะ แล้วก็มี อีเวนต์มาด้วยนะ อีเวนต์แชนเทียนะ อีเวนต์แชนเทีย แทนมิซุรินะ แทนเป็นอันนี้แทนมี 30 wave อ่ะ ดูซิมีของอะไรขายบ้าง เป็นของ EVO นะ ของ EVO มีดังโงมีรีโล มีน้ำยาเหมือนเดิม อ๋อ ที่เราได้มาคือเอามาไว้แลกของตรงนี้ก็ได้ แล้วกดเล่นยังไงอะเป็นแค่ร้านค้าเฉยๆเหรอ อ๋อ ใช้อันเดียวกับที่สุ่มตัวเลยเฮ้ยการันตีเรายังอยู่นะเนี่ย 2,020 ตัวพอดีเอ้ย การันตีพอดีเลยนะตัวนึง ลองสุ่มมาดูดีกว่าเผื่อจะเห็น passive แต่ว่าพวกตัวเก่าๆก็ยังเหมือนเดิมนะ พวกตัว rare พวกตัวอะไรเงี้ย ยังเหมือนเดิมอยู่ อ่ะ การันตีพอดี อ่ะ ได้แชนเทียมา ลองสุ่มดูเล่นๆ ดูซิว่ามันมี passive อะไรเนาะ เลือดไหล อ๋อ เป็น damage เลือดไหลเนาะ เป็น passive เลือดไหล แปะเลือดไหล มีอีเวนต์ มีพาสอ่ะ มีระบบ trade เข้ามาด้วยนะ มีระบบ trade ด้วย ระบบ trade มีระบบ trade เข้ามา ต้องเวล 75 ก่อนนะถึงจะ trade ได้ trade ตัวละครอะไรพวกเนี้ย คนน่าจะ trade กันสะบัดเลยแหละ ดูท่าทางแล้ว น่าจะเป็น trade พวกตัวเก่าๆเนาะ trade ตัวอัปเดตที่แล้วอะ แล้วก็เพิ่มเลเวลของตัวละครด้วยนะ จาก 60 เป็น 70 ดีนะเรามีอาหารอยู่ เราลองให้ดูซิว่า damage จะขึ้นเยอะแค่ไหน เวล 70 ทันที่เวล 70 นะตอนนี้ โอ้โห ตีแรงขึ้นอยู่นะ ขึ้นมาเป็น 19,000 เลยอะดู raid ใหม่ดีกว่า ว่ามี raid ใหม่อะไรบ้าง มีอะไรมาใหม่บ้าง ประตูยังอยู่นะ ประตูนี้ นึกว่าจะเอาออก อันนี้ลูฟี่ อ่ะ บางคนเผื่อหาลูฟี่ก็ต้องลงด่านนี้นะ นี่ได้ลูฟี่แล้วก็ของ EVO ลูฟี่นะ อันนี้ก็จะได้อาร์เชอร์ เราต้องลองดูใน raid อยู่นี่ อ๋อ นี่มีด่านเพิ่มมาใหม่นะ มีโอกาสได้คาถา 3% raid ใหม่ แล้วก็ได้หินอันนี้การันตีเลย 3,000 ที่ฟาร์มด่านใหม่มาละ โอกาส 4% 4% 3% โอ้ ไม่ยากนะ เปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะ ตอนแรกคิดว่าจะน้อยกว่านี้ซะอีก อ่ะ มี story ใหม่หรือเปล่า เช็ค story ก่อน story อันนี้ โอเค story ใหม่ยังไม่มีมานะครับผม มีแค่ raid ใหม่อย่างเดียว อัปเดตนี้ ไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะฟาร์มกันอีกนานแหละ ดูท่าทางละ Leaderboard รีใหม่ แต่ว่าเราไม่ได้สายไต่กระดานนะเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าเป็นซีซั่น3ละ โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นด่านใหม่กันดูดีกว่าว่ามันจะเล่นยากหรือเปล่า ขอเวลาอัพตัวละครก่อนนะ อัพก่อน อัพก่อน เวลไม่ตันแล้วเราเล่นไม่ผ่าน ชาโด อัดอาหารให้อิ่ม โอเคขาตัวไหนอีก อ่ะ เอาตัวนี้ไปด้วย ไหนๆเราก็ใช้งานมาละ เราก็เติมพลังให้มันหน่อย โอเค ให้อาหารเรียบร้อย โอเค ตัวเงินไม่ต้องก็ได้มั้ง เงินมันก็คงได้เท่าเดิมแหละ อ่ะ ลองเล่นด่านใหม่กันดูดีกว่า มีใคร trade อะไรมาเนี่ย มันขึ้นเตือน โอเค ไม่สนใจ เราไป test ด่านกันดีกว่า raid ใหม่ ยากหรือเปล่า ชาโดก็ยังอยู่นะ ใครที่จะหาชาโดยังหาได้อยู่ กิลกาเมสก็ยังอยู่ ประตูลูฟี่อยู่นี่นะสำหรับใครที่หาประตูลูฟี่อ่ะ อยู่นี่นะ อ่ะ เราไปหาท่านไอกันดีกว่า เหมือนคาถาแดงจะเอาไว้อีโวตัวเลยป่ะเนี่ย ดูซิจะยากสักแค่ไหน เราเล่นแบบ speed เลย โอ้ ออกทางไหนอะทางนี้แน่เลย ออกทางไหน จริงๆมันควรจะออกทางนี้เนาะ เราก็วิ่งไปหา อ๋อ มันออกทาง นึกว่าออกทางนู้น ทางตรงอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีอะไร มอนเป็นมอนโล่ เลือด 17,000 เริ่มต้นที่ 17,000 ถ้าอยากเล่นง่ายๆก็ควรจะมี buff Exotic ป่ะเนี่ย ควรจะมี buff เอ็กโซเดียเนาะ ถ้าเลือดเยอะขนาดเนี้ย 17,000 แล้วขอฟาร์มเงินก่อนแล้วกัน เป็นทางตรงเลยอะตรงๆดิ่งๆเลยไม่มีอะไรกั้นเลย แต่ต้องมีตัวตัดโล่ คอยตัดโล่ก่อน เดี๋ยวขออัพเงินก่อนแล้วกัน ไม่น่าเล่นยากเท่าไหร่ มั้งนะ มีโล่2แบบเลยดูดิ โล่18ชั้นอะโล่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆป่ะเนี่ย ยิ่งนานไปโล่มันยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะดูสิ โล่มัน20แล้วอะเห็นปะเหมือนมีการเพิ่มโล่ขึ้นเรื่อยๆ แย่แล้วแบบเนี้ย เราจะตีโล่แตกไหมเนี่ย <laughs> เอามากันก่อน อาจจะต้องสแปมตัวระเบิดไปเลยแล้วกัน โล่มันฮิวเรื่อยๆอะโล่ดูดิ โล่เหลือแค่8อะ โล่มันแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ แต่เรามี skill เคลียร์อยู่ก็โอเคอยู่นะ มีพวกซูคุนะ พวกชาโดอะไรเงี้ย เคลียร์โล่ได้อยู่ อาจจะต้องไปเล่นข้างหน้านะ เล่นข้างหลังอาจจะไม่ work แต่ต้องไปเล่นข้างหน้าเลย เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ มันจะฮิวโล่ขึ้นเรื่อยๆ เห็นปะพอมาตอนแรกมันมีโล่แค่6แค่7เอง แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นหลังเกินอ่ะ มันจะเป็น 20 30 แล้วเราจะเคลียร์ไม่ทัน อันนี้เท่าที่มองนะ ด้วยตาเปล่า ไม่รู้ว่ามีกี่ wave อ่ะ โล่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันมีไอสถานะโล่สีเขียวเนี่ย น่าจะเป็นสถานะใหม่ สถานะฟื้นฟูโล่ อ่ะซูคุนะตัดโล่ไปเลย ค่อนข้างยากอยู่นะ ถ้าเล่นใหม่ๆอ่ะ ถ้าไม่ค่อยมีตัว น่าจะตึงเลยอะเน้นอัพตัวให้ช่วยกันตีโล่ ตัดโล่กันไป เห็นไหมมาถึงมันมีโล่2โล่1โล่2ยิ่งมันเดินไกล เราไปยิ่งเล่น ยิ่งไปเล่นท้ายๆ ยิ่งเล่นยาก มาถึงเราต้องตั้งตัวละครเลยอะเพื่อตัดโล่ เห็นปะดูโล่สิ มันมีโล่มา1เริ่มต้นมันมี1แล้วมันก็เพิ่มทุกๆ1วิ โล่จะเพิ่มทุกๆ1วิ แต่ดีซูคุนะตัดโล่ไว ลงรีบลงหอคอยนะ หอคอยอยู่ที่ชั้นประมาณชั้น30 จะได้ซูคุนะมาฟรีๆเลย แล้วก็ไปอีโวก็จะเล่นง่ายขึ้น มันติด meta ด้วยนะ โอ้วิ่งเร็วจัด กี่ wave เนี่ย หยุดเวลาเล่นๆแล้วกัน หยุดเวลาไว้เล่นๆชาโดกด skill ได้ยัง ชาโดโอ้ย1นาที ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ โอเค ตัวเงินตันทุกตัวละ เราลองอัพพวกตัว damage ให้ตันก่อน มันตีถึง โอเค ตีถึงบัลลังก์พอดีเลย หน้าบัลลังก์โอเค ระยะสวยอยู่ ออกมาตี ออกมาตีเลย เลือด300,000 ชาโดอัพตันมันตีถึงปะเนี่ย ชาโดต้องเล่นประมาณตรงนี้ จะได้ตั้ง damage จะได้ถึงตรงนั้นพอดี เราต้องตั้งข้างหน้าก่อนนี้หน่อย โอเค ประมาณหน้า DO จะได้ตีถึง เอาเฮ้ย มันวิ่งได้ด้วยนะ มันมีแบบวิ่งวิ่งด้วย มีแบบทำให้เราตกใจเล่นอะกี่ wave เนี่ย30หรอ 30หรือ40 ทำไมมันเยอะจัง ตอนนี้ยังไม่มีมอนหลุดไปไหนเนาะ อาเบลโด เบล แชนเทีย อาเบโดกับแชนเทีย แชนเทียเลือดล้าน เดี๋ยวดูนะแชนเทียจะวิ่ง อ่ะ อาเบโดก็วิ่งได้ อ่ะ เอาดูดิ มันทำให้เราตกใจเล่นๆอ่ะ อยู่ดีก็วิ่ง เอาวิ่งวิ่งวิ่ง เออ ลูกน้องกระดูก เลือด400,000แล้วอ่ะ ก็ไม่นานอยู่นะ จบไวดี ถ้าจบที่30 wave อะ แต่เลือดบอสยังไม่ค่อยเยอะเลย โอเค โอ้ย มาละ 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 บอสมาละ ไม่น่าบอกเลยว่าเลือดไม่เยอะ เอาระเบิดไปเลย บอสเลือด5 ล้าน บอสวิ่งได้ไหม ท่านไอตัวใหญ่ไปปะเนี่ย <laughs> ท่านไอตัวเบลเลอร์เลย อ่ะ ระเบิด ชาโดยังระเบิดไม่เสร็จอีกเหรอ 10 วิแล้วนะ ไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ไว้ดูไง ถ้าเปิดเอฟเฟกต์ดูอ่ะ มันจะเห็นอยู่ โอเค ประมาณเกือบ20 วิอ่ะ ถึงจะกด skill อีกตัวหนึ่งได้ มันสะกด skill พร้อมกันไม่ได้ เอ้ย ง่ายอยู่นะ ไม่ยาก ได้ดังโง่ ได้ 3,000 รอบละ6 นาที ถ้าเกิดเราเล่นดีๆ แต่แรกน่าจะประมาณ 5 นาทีนิดๆได้เลยนะ อันเนี้ย ไม่ยาก ไม่ยาก ส่วนตัวละครเท่าที่ดูมาก็น่าจะมี 5 ตัว ในตู้นี้มี 3 ตัว แล้วก็มีท่านไออีกตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไร เพราะว่ามันไม่สามารถเช็คได้อะเนาะ ในเนี้ย ในเกมอะมันไม่สามารถเช็คได้ว่ามีตัวอะไร หรือจะอยู่ในตู้ธรรมดา เดี๋ยวหาให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างในตู้ธรรมดา มีชาเฮอินด้วย1ตัว ใช่ มีชาเฮอิน เป็นตัวในตู้ธรรมดานะ แต่ว่ามาสุ่มไม่ทัน เกมมันเพิ่งอัปเดตตอนเที่ยงเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้ว ก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงขอตัวไปฟาร์มก่อนเนาะ เดี๋ยวไปหาตั้งปุ่ม AFK ฟาร์มท่านไอก่อน เดี๋ยวจะเอาท่านไอมาอวดนะทุกคน ไปแล้วครับผม อัปเดตนี้ก็ประมาณนี้แหละ ขอให้ฟาร์มกันให้สนุกแล้วกัน ตอนนี้ก็ trade ได้แล้วนะ เวล 75 นะ trade ได้ แต่ไม่แน่ใจว่า trade ได้ทุกตัวไหม น่าจะ trade ได้ mythic บางตัว แล้วก็ตัว exclusive บางตัวเนาะ ส่วนมากจะเป็นพวกตัวลับที่เขา trade กันมากกว่าเนาะ โอเค เจอกัน ไปละ บ๊ายบาย